เอาเอาไอ้ตัวละร้อยห้าสิบตัวนึงแล้วก็ตัวร้อยแปดสิบเรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ข้าวเที่ยงมื้อนี้วัยรุ่นจัดให้กับทีมงาน วันว่าเราเรื่องไปก็ขึ้นอย่างว่ามันสิเข้าปากลมมันเป็นนี่ไม่ได้รสชาติว่าติ รุ่นน้ำปลาแม่สิออกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีตอน สีเศร้าๆหรือว่าสวยเนี่ยพ่อปรับไป ปัญญาเฮาอันนั่นล่ะฝนตกมาพี่น้องเอ้ยเขาแตะก่อนต้องการน้ำก็มาแล้วมาเต็มครับเขาหัวหน้าว่าเกี่ยวเขามื้อนี้แล้วนี่ เกี่ยวเขาเจ้าดอ มันแรงมันหลาเลยก็เป็น บ่ปานใดดอกพี่น้องก็ห้องนี่ ห้องเทิงห้องใหญ่พุ่นก็หูไข่แน่อยู่ ก็พอสิได้ ค่าเก็บค่าเกี่ยวอยู่ที่เบิ่งส่งสิได้คิดว่า ทาง เดี๋ยวเบิ่งก็ส่งเป็นเม็ดเป็นห่วงอยู่พุ่นว่า ฟังขวามือทางนี้แม่นของแม่นของไผ ก็มาแลมมาเต็มสมแรงสมแห่ง เอาถ้ามาไล่หนูนำพรุ่นเด้อพี่น้องว่าสิมีหนูบ่ นี่ มื้อนั้นที่ พรุ่นมาห่างนั่นมัน อยู่ซื่อต้นนานล่ะตกง่ายกำลังสิลงเอาหลุดซ้ำพี่น้อง เราเบิ่งว่าสิย่างบ่เนาะมันสิไปทางไหนไปมันสิวนอยู่แถวรอนี่บ่ เอารอรุ่นจังน้อยรถเกี่ยวสิมาฮอดติ มาพี่น้องพันกินข้าวห้องท้องน้ำพรุ่น ที่เด็ดตอนเช้า หาในอยู่ในกินบ่ทันกับแม่นี่แหละครับ เจียวปลาแมงดา พอหน่อยซอยเดิม พร้อมขนมของหวาน หิวมาเฮายังแซ่บเบิดเพิ่นว่าเนาะ ขอให้ได้ห้องท้องน้ำเย็นๆข้าวเหนียว สีอุ่นๆนี่บ่ คักอยู่เด้ เอาปั้นกินข้าวห้องท้องตาเพิ่นซ้ำเพิ่นมาฮอด อ้าวรถ เกี่ยวของมาฮอดแล้วพี่น้อง เตรียมท่าสิลงลุยแล้ว ลองเบิ่งว่าสิพ่ออีกตัวยักแต้มบ่มื้อนี้เนาะ ก็เกิดนี่เลยพี่น้อง สองสามไร่ประมาณนี้ละ เอาลองรุ่นสไลหนูน้ำไผรุ่น บอกโชเฟอร์ว่าคันพ่อหนูให้บีบแตรนี่เด้อสะดอก ทางรถ ห้องน้อยมันแล่นยากต้องเบิกทางหาหม่องว่า รอรุ่นเบิ่งพี่น้องว่าสิมีหนูบ่ ทีมงานหลายผู้หลายคนก็ เตรียมตาจ้องคือกัน เพิ่นจะได้ขัวสวยๆบ่เพิ่นว่า เขาห้องนี้ก็ยังห้องนี้ก็สิพอไปพอมา ผลมาซ้ำบัดลา บัดเฮาสิบ่เอา เอาลองเบิ่งแล่นออกจากโตบ่ เขาใกล้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ญาติรถ ดงดงวิ่งโตนี่เปียง พอได้เฮโตนี่เปียง บ่มีหนูแม่นไงว่าหาเก็บบักบวบนี่ไปต้ม
จ้า ต้องปวด
บ่
นั่นน่ะ
บ่เป็นตาได้ไล่หนูย้อนดอกพุ่นนะ อืม บักบวบนี่ไปปน กับปนกับเจียว แต่คือบ่ละแม่น้องไผมายืนเถื่อเลืออยู่
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่
ถือเสียมแน่นปะปานนั้นอันหยังก็
อะไรหนูพี่น้อง
เป็นหยังก็ยืนอยู่เฝ้าประตูโค้งไหม ยักหยังก็
โอ้ ปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้
จังแล้วยืนจับส่งคือสนุกท่านี่ตัวนี้แต่เก่า เอาเป็นจะได้ไล่ว่าหนูนี่มีติ่งติ่ง
คุณลองงามน้องแม่
สิบ่ได้ลาบก้อยซอยแซ่เหลือของแม่น้องไผรอบของแม่น้องไผนำ
พี่น้องก็สิว่าแม่น้องไผ่คือได้เกี่ยวข้าวดูแท้มันแก่บ่พร้อมกันพี่น้อง
มาแล้วมาเตรียม
แม่น
หน้าบ่หลายเตี้ย
นี่ก็จักสิได้ฮอด ห้าสอบบ่บุ
สิได้ค่า รถเกี่ยวบูบูเนาะ
แม่นแต่ว่าเฒ่าแก่รถเกี่ยวเพิ่นก็ว่าหม้องใดบ่มีผู้เฒ่าเพิ่นก็สิลดให้
เกแมวมันใจดีดอกเกแมวนั่นมื้อนี้ค่อยว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งผลงานของไอ้ การบรรลงเขาของโชคเจริญเลยพี่น้องสิพาไปเบิ่งว่าเอาลงแบบไหนทันสมัยสมัยใดจังซี่นะ
ของแม่น้องไผ่ก็บ่ตากคือกันล่ะสิเอาไปฝากไปพุ่นล่ะ
บางคน อืม ว่า
หน่อยก็ตาม
เอาของวัยรุ่นแล้วเด้บัดนี้ ไป ลงเขาเฮา บ่มีพ่อโตซับ อ๋อสองสี ช่วงนี้ลงมาเกี่ยวเขา หน้าเมนไฟพี่น้องนี่มาแล้วมาเต็ม โอ้คักโคโลอยู่แถวโฮมขามใหญ่ ก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าบักขาม โอ้เกี่ยวสมดีครับพี่น้องเอ้ยมัน กอดกอดเลย ผู้เห็นก็น้ำลายแตกไปหมดแล้ว ว่าดกเติบอยู่ปีนี้ แต่ว่าขนมไปไง เด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาไปกินสม แก้สมแก้เดียด ข้าวที่เรา รอเบิ่งห้องนี่ผมดูนี่มีบ่ พอห้องนี่แต่ก็วันมีเป็นแต่มีหนูไหม ยืนยันจักโตบ่ บ่พอหยังจักแนว โอ้ มีไรเนาะ บ่มันเขาบ่มันหอดหนู หน้าแม่น้องไผก็ได้ เอาเหลืออีกห้องหน่อยนึง
เรียบร้อยจ้ะบ่มีหนูจักโต โชเฟอร์เพิ่นบีบแตรแล้ว ไปเจ้าใหม่จ้ะบัดนี้ รถเกี่ยว
เรียบร้อยแล้วของแม่น้องไฟ
มาให้ซอยกันแม่
เขาบ่หลายสิได้ให้ถงเดี๋ยวรุ่นมึงกันว่าแม่น้องไฟสิได้ถงเนาะ
มาเป็นหยังหยุดแน่เด้อ
เดี๋ยวจะปล่อยแห้งเลยล่ะ ของแม่น้องไฟพี่น้องเอ้ย
ฝากไปพอได้ค่ารถเกี่ยว
พ่อได้ค่ารถเกี่ยวนะแปดถุงแปดสอบหน่อยๆป้าเนาะ
ไปให้ค่ารถเกี่ยวเพิ่น
ตากโชคเจริญพุ่นละพอกันที่พูดแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังจะเอาเขาลง ของรถล้อครับ โอ้แน่นอนนี่ดี พาพี่พาน้องเบิ้งสถานการณ์ ที่รับซื้อของโชคเจริญเนาะ โอ้มาตรฐานดีเด้ บ่ธรรมดา รอเบิ้งรอเบิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินหน้าจังน้อยนะฝาท้ายสิหัก เดินหน้าจังน้อยนะฝาท้ายสิหัก เอาบาดนี้
ต่ำทั้งขั้นเลยเด้ มาตรฐานนี่ดี เอาลงไงสบายใจผู้มาขายไม่ได้ขวดลงขึ้นเก่า เจ้าก้อนนี่ขวดเนาะพี่น้องโดนหรอบ่สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง เบิ่งกัน นำสมัยของโชคเจริญ เออครับผมก็ลง ให้นายที่นี่เอาเดินนายอีก โอ้ สั้นทีนี่ พี่น้องเลย
สบายโพด
สบายเด้เนาะ
อืม
อืม
ก็ดำก็ดำได้
แต่ก่อนเฮาได้ขวดลงซอยกันเนาะแต่ว่า
เออ เมียก็
แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็แต่ก่อนก็ได้ขวดลงบางเที่ยก็ได้ขวดซอยกันกันเขาวังกัง เอาเรียบร้อยแล้วที่ของเฮาบ่นี่ ได้รอยเข้มๆของวัยรุ่น โอ้ สั้นเจียงเดืองเลยพี่น้องเอ้ยมึงดู เส้นใดผม พ่อพ่อ พอพอเอาโอเคแล้วไปหลุดน้ำกันว่าสิบบาทน้องมื้อนี้เนาะ ของแม่นไฟสิได้ยักบาทของยี่รุ่นสิได้ยักบาท หน้าร้านครับติดถนนใหญ่เส้นร้อยเอ็ดว่าปี ไปเบิ่งผลงานของวัยรุ่นได้ เจ็ดพัน ห้าร้อยสิบสี่ บาท ของแม่นไฟได้ สองพัน สองร้อย สิบสี่บาทคือกันไปพี่น้องหาในอยู่ในกินใส่ง่ายใส่เอ้ยใส่สวยเฮากินข้าวเที่ยงก็สวย กลับบ้านได้เสียพื้นนึงครับแถมเสียพร้อมนี่ เอาในตลาดแล้วพี่น้องยังสิมีแนวกิน ว่าจะไปหาเบิ่งปลาเผา ปลานิลเผาข้างธนาคาร จักโต นี่ไงจักโตมีสองโตไปเบิ่งปลามีบ่ก็ดีเลยตัวกำลังอยาก โอ้เป็นไดหมานบ่มื้อนี้
เอาสวัสดีครับพ่อรุ่นครับ
ครับสวัสดีครับ ว่าอยากได้ปลาโตจักโตสองโตตัวละยักบาทนอนนี่
อ่ามันมีร้อยห้าสิบบาท
ปลาสุกไปค่ะ
ร้อยแปดสิบบาทครับ
โอ้
ว่าท่าอย่างนั้นคอนเทนต์เตตัวจะบาทนะจ๊ะ
ครับ เอาตัวละร้อยห้าสิบจักสองตัว
เอาตัวใหญ่ๆบ่
มันมันมันเหลือตัวใหญ่ไหมครับ
โอ้โอ้บ่ตัว
เด้อ
ตัวน้อยเหลือตัวเดียว
ใหญ่ดิไอ้ตัวน้อยเอาตัวน้อยตัวเดียวนั่นบ่ต้องเอาเหนียงไหมค่ะเท่าไหร่
เอาเอา เอาเพิ่นเอาก้อนเนาะ
ปื้อร้อยห้าสิบเลย
เอาเอาไอ้ตัวละร้อย ห้าสิบตัวหนึ่งล่ะกับตัวร้อยแปดสิบตัวหนึ่งเขามีผักบ่ฮือ
มีมีครับ
เจ้เอาเอานั่นล่ะ ไปกิน จักสองตัวนี่นะ สู่ทีมงานกิน เรียบร้อย อืม ไป
ครับครับครับขอบคุณครับ
ไปห้อง ครับผม เพิ่นเป็น เอฟ ซี พร้อมเด้พี่น้องนี่บ่ธรรมดาเด้อยู่ข้างธนาคารออมสินเนาะ
ครับออมสินครับพ่อ
แม่น อยากได้ปลาอยากได้ไก่โอ้มีหลายหลายแนวพี่น้องไปออกไปกินข้าวห้องกันนี่ ผมได้กินข้าวมาทงแล้วพี่น้องกินข้าวตรงไห้ตรงหน้าเฮาพี่ละ ทีมงานก็ถ่ายอยู่ คนก็ถ่ายที่คน
ขาดว่า
โอ้
ปานบักหุ่งขาห้องต้องทานแล้ว
เอา
หมานบ่
โอ้ก็พอได้
โอ้มันอยู่ตัวจังเลยหลายปานนั้น
<laughs>
บักโคนมันไปมาฝากบักโคนล่ะ
หมานบ่หมานก็สิซื้อตัว
ไปได้กาแฟแล้วลัดล่ะ
อืม กาแฟก็มารับซื้อกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนกิน
ขนมมาให้เขาซ้ำ
บ่ขนมบ่เอาดอกโอ้ยกาแฟกระดมดิกาแฟปลาเผา ซื้อมาสองตัว เออ
เพิ่นดีใจดีใจ
จมยังไงนี่ เดี๋ยวขนมอยู่ทางรถพูน
เพิ่นเพิ่น
อืมถ่ายนี่ เอาเอาเอาจมเหรอที่นี่ ถ่ายนี่ละ
ใจหลาย
คือทอดหลายตัว มันแม่นไผ่
หมดทง ได้เท่าไหร่ล่ะ
ได้พ่อคารถเจียวบ่
ได้จักหมื่น
เจ้าบู อีกสองหมื่นสอง
โอ้แต่เลือตนเป็น
อ่าได้สองหมื่น ค่ารถเที่ยวจะบาทนี่น่ะ
สาธุ
<laughs>
คำคูณ
สาธุ พ่อหนีเพิ่นบ่
คำคูณเด้อ บ่พ่อการรถเจียวไหม
อืม สองพันกว่า
ใครก็บ่
เอาแค่ก็พอดีมันสมแรงละแม่นไฟ
นั่นนี่ดอก ปีหน้าสู้ไหม
ได้กินห้องเนี่ยสวยๆ ไป
ให้ลุงรุ่นเลี้ยงมื้อนี้
ตอนตัวสองถุง ไปซื้อน้ำเม็ดซี่ย้อยข้างธนาคาร ไอ้เงี้ยก่อนหึออมสิน แม่นแม่น
เออข้าวปุ้นคืออั่นสมัยโบราณเนาะ
ซิมไหมแม่น้องไผ
ปุ่นมันคืองามแต่เฮ้ยมันไปซื้ออยู่ใส่ไปเฮ้ย
อืม
ข้าวปุ้นบ้านใด
ปุ่นก็
พี่น้อง
ปุ่น
บ่เคยเห็นแหม
อืม
ก็น่าไปซิมข้าวปุ้นกันนะ
สีงามค่ะ
อืม
ซิมมึงโหลดแม่น้องไผ
ซิมแต่ข้าวปุ้น
มันกินเพิ่งกันนะ จะเจ็บบ่
อืม แซ่บ
ต่างคนต่างเฮ็ดซอยกัน
ต้องไปถามเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออยู่ไส
มันเป็นคือข้าวปุ้นโบราณแต่เฮาบีบแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่พาบีบเนาะ
ยกมันกันนะตัวใหญ่จำไหนปลา เขา
ธรรมดาตัวละร้อยแปดสิบเพิ่นเล่าลดให้ตัวละร้อยเจ็ดสิบเพิ่นว่า
โอ้
นี่สองตัว
เป็นสิบบาท โอ้
ลดให้พิเศษลดให้ผู้รุ่นเด้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม ใส่จานก่อน
มาใส่จาน
เส้นคำเขาตัวคนคนละของ
แม่น แล้วแล้วสวยๆ ตอนแรกไปรุ่นก็ว่าสิไปเอา
สองตัวใหญ่ๆพี่น้อง
สิ้นมาลาบมาก้อยซอยเสียนั่นล่ะ
พูดน่ะ บ้า
ก็เลยว่าว่ากินปลาซั่นเด้
เปลี่ยนเปลี่ยน
คือสิถือคิงแม่น้องไอ้อยู่ดอก
ใส่จาน มันนั่น
โอ้
โดนจักหน่อยเนาะพี่น้องมันเลยติดหนัง
แม่น แม่นเอ้า ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วนี่เป็นตาหวานดีคักเนาะ
คักปานหยัง
กินกับตำหุ่งหรือส้มตำ
เบิ่งตัวนี้พี่น้อง มา
ตัวนี้มันแก้เสียงง่ายเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้ อืม มันต้องไงปานใด
เหนียวหวานๆฉ่ำๆบ้า
<laughs> พูดนะ
พร้อมน้ำจิ้ม
ลอกออกซะปุ่น
อืม
ทางใน
คักปานใดวะติ
<laughs> เออ เออคัก
เรียบร้อยแล้ว
แน่
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ข้าวเที่ยงมื้อนี้วัยรุ่นจัดให้กับทีมงาน แม่นไผแม่นไก่ซอย นี่สองตัวใหญ่ๆตำหุ่งข้าวปุ้น น้ำจิ้ม ผักนี่สองส่วนครัวพุ่นละหลายนานาชนิดผักมาเด้อ เอฟ ซี สมองสบายละ พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านลาวแซ่บๆน้ำหมูวัยรุ่นบ้า เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมามา
มาเด้อจ้าบัดนี้ ซิมน้ำจิ้มเพิ่นกันนะ น้ำจิ้มเพิ่นสิรสชาติใด อืม
รสชาติใดก็บ่ได้ว่าดอกแม่นไผข่อยขึ้นยากว่ามันสิเข้าปากลมบนเส้นนี่นี่ ข่อยยันมือกล้องอ้าปากซอยอยู่
กินเมี่ยงก็ต้องแบบนี้ล่ะพี่น้องคำใหญ่ๆ
ติ จัง จังได้รสชาติว่าติ
จังสิได้ติ เป็นจังได
บอกบ่ได้ อือ
คักเป็นยังติ ปาดพี่น้อง อืม อืมปลาหลายๆตัวเพิ่นว่า น้ำจิ้มใส่ สิเข้าปากลมบ่เนาะหินี่
รุ่นน้ำปลาเหล็กสิออกเลยพี่น้อง <laughs> ฮะมาบัดนี้มา สองแม่ครัวรับประกันคุณภาพว่าคือว่าจะได้ก็แซ่บแท้ละมื้อนี้กำลังหิวพอดีข้าวเที่ยง
แซ่บ
เอา
เอาผักออกจักหน่อยก่อนมันคำใหญ่โพด
เดี๋ยว
ปากบ่ได้คือหมู่
อืม คักอยู่ดอกตอนงอกๆมันมีตัว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มามามากินข้าวสวยนำกัน กินเมี่ยงปลาเผา คนก็ซื้อดีดีตัวของเพิ่น มันสิมีเจ้าเดียวบ่ในว่าปี
มาเด้อจ้ะ ให้เจ้าเดียวในว่าปีเลยบ่
คิดว่าอยู่คันมีก็แม่นอยู่รอบนอกพุ่นละ เราอยู่ในตลาดก็เห็นอยู่นี่ แต่ก็มีก็ว่ามัน
อืม มันดังไฟใส่คัก
หืม มาใหม่ได้ไหมตัว
อาหารกาแฟ
อืม
อาหารกาแฟ ส่งอาหารกาแฟ
แซ่บอยู่จ้ะน้ำจิ้มเพิ่นก็ได้
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะจ้ะ มีตู้ออกมา
หนูก็บ่มีเนาะปีนี้
อืม
ออกมามาขัวกับขัว ขัวบ่พริกป่น
ว่าจะกินลาบ
อืม
<laughs> ว่าแม่นวัยรุ่นสิซื้อลาบพะนะบัดนี้วัยรุ่นเปลี่ยนใจเป็นซื้ออั่น ปลาเผา
ปลาเผาก็ดีคือกันล่ะ
เปลี่ยนกินปลาลองเบิ่งซั่นดอกว่า น้ำจิ้มก็นัวดีตัว
เจ้าทงรุ่นกินหมูกระทะซะเด้อ
อืม เกี่ยวกับเจ้าดอหมดแล้วพี่น้อง เขาดอหมดแล้วเรียกเขาใหญ่แล้วบัดนี้
ข้าวใหญ่เดี๋ยวสิเลี้ยงลาบเป็ด
อืม
ดาบเป็ด
อ๋อ
มิดจีหลี
ยินลาบเป็ดกะยัง หมูกระทะกะยัง
แม่น้องไฟสิเลี้ยงลาบเป็ดมาเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากกินลาบเป็ด
มาซอยตากเขา
มื้อใดล่ะแม่น้องไฟเตี้ยเขาแม่น้องไฟเขาสิเป็นน้ำนมอยู่พี่น้อง
แม่น อีกโดนอยู่จ้ะ
เขาวัยรุ่น เขาวัยรุ่นนี่บ่โดนดอก
หมู่กินเหล้าหมดพู้นล่ะ
เดี๋ยวมาซอยตากเขาเลี้ยงไว้ออก มันนั่นเนาะเขาแม่น้องไผ่
เป็ดตัวสิมากำลังเป็ดเป็ดน้อยอยู่
เขาแม่น้องไผ่อั่น มันตัดรุ่นหมู่บ่
ว่าบ่สร้าง
แม่นตัดไปตัด มันก็เลยเฮาก็ปรุงมาเห็นติหมู่เฮาก็ตัดมันก็บ่ได้แก่นำหมู่บ่ได้เกี่ยวอยู่นี่ ตัดหลามันก็เลยเฮาก็ถอก
คำใหญ่ๆ คันกินห่อนี่ อันนั้นแหน่อันนี้แหน่มันก็คำใหญ่ไปโลด
ไว้ใส่น้อยๆเนาะ
จั่งแซ่บ
เราว่ากินปลากินนั่นนี่นั่นก่อนพักก่อน เราสุดท้ายยังสิกินข้าวกับสันเดียวบัดนี้ ว่าสิได้ไล่หนูก็บ่ได้ไล่ ว่าสิได้หนูใหญ่ โตใหญ่ๆมันมันไปถับฝากหลาน บ่ได้สับ
บ่มีหวยหนูเลยติไปรุ่น
มีอยู่เถ่าเอ้ยแต่ว่ามันบ่
ทุกปีบ่พลาดเลย
อืม
โอ้ยมันคู่ข่อย
เป็นหยัง
มุนละเหยาะอยู่หั่น <laughs> ใจพี่น้อง
สามทหารเสียเฮ็ดเส้นเรา
เอ้ยไปปั่นให้ได้อบัดนี้พากันไปขวดเหรอ
บอกเขาตัว
<laughs>
อืม
ขวดคักขวดเนี่ยจะแบบ โอ้โห
ล้มหมดสิบล้อสามหู
อืม
ไปกินได้บ่นี่
เวลา ยามนั้นยามไปหุดเอารถไถเก็บ
ผม
แม่นได้ปั่นเอาคือสมัยเก่านี่โอ้ย ให้เฝ้าเลยเนาะคิดพอตะกี้พอเราหาปั่น จกตีนคู่ก่อนสิลงหน้า จกไปสุดคู่เลย ฉันงานหน้ามันสิตื่นเขินพะนะ
เห็นหน้าสมุนนี่บ่คนแก่คือเก่าเด้อ เอาตลอดเลย
ปาด
เห็นไหมตัว
แซ่บอยู่
เอานี่ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ที่ค่อยเข้ามาเป็นกำลังแรงใจแล้วคอมเมนต์มาตลอดขอพี่น้องมันเฮา ให้อยู่ดีมีแห้งถึงรางวัลที่หนึ่งสุผู้สุคนเด้อจะได้ใบนี่มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า